ตัวนี้เป็นฟอร์ด สองจุดสอง นะครับ ต้นเป็นรถของฟอร์ด สองจุดสอง แต่ใส่ปลายเป็นของ สามจุดสอง นะครับ ก็คือเป็นเบอร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ นะครับ นะครับ ก็ test แล้วก็ เอ่อ น้ำมัน น้ำมันอยู่ที่เกรน น้อยกว่า เป็นหัวแต่งนะครับ อันนี้เป็นสเปคของ เอ่อ ต่ำกว่าสเปคก็คือถือว่าได้นะครับ เพราะผมใช้ของเปียโซในสเปครวมนะครับ สเปครวม สเปค standard อันนี้เราต้องเทียบกับน้ำมันเบอร์ที่มันเยอะอยู่แล้วนะครับ ได้อยู่ ได้เลยแล้วครับ ทุกอย่างกำลังดีนะครับ ไม่เค็มนะครับ เดี๋ยวดู วี อี อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้า วี อี อยู่ไม่เกินหก นะครับ น่าจะได้อยู่ เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ การ test อีก สิบสี่วิ นะครับ สี่วิ อ่า อยู่ประมาณหกกว่ากำลังสวยนะครับ นะครับ ถึงมันจะแดงมันก็ใช้ได้ นะครับ เพราะมันเป็นรถ ที่ค่อนข้าง modify มาแล้วนะครับ จบ แต่สเปคบอกว่า โนใช้ไม่ได้นะครับ นะครับ สเปคมันบอกว่าเครื่องมันบอกว่าใช้ไม่ได้ แต่เราเอาไปใส่รถก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่างกันนิดหน่อย ไม่ได้เยอะนะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม วันนี้ก็เหลือดีแม็กนะครับ ก็มาทำตัวนี้ แล้วก็พวกหัวฉีดเบนซินก็รับทำหมดนะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม